รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วแล้วก็มีนาฬิกาดิจิตอลด้วยนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Hitachi นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ซื้อไปสินค้าพร้อมใช้เลย โมเดล ที อาร์ เค ห้าสี่ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านสี่ก้อนนะครับ แล้วก็มีถ่าน backup นาฬิกาด้านในนะครับ ถ่านสี่ก้อน ถ่านเบอร์ สี่ นะครับ ทดสอบมาเรียบร้อยนะฮะเลข serial ยังอยู่เลยนะครับ เครื่องสภาพดีนะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองโอตาม่า made in เกาหลีนะครับ ตัวนี้นะครับ Hitachi นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะครับ นาฬิกาไม่ได้ลองให้นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบดิจิตอลด้วยนะครับ นาฬิกานะครับ ตัวนี้จะเป็น volume ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นคลื่นวิทยุนะครับ เลื่อนมาด้านขวาเป็นวิทยุนะครับ
เราเป็นญาติเป็นมิตรมีมา
ฝั่งนี้จะเป็น volume เป็นบานสไลด์บานสไลด์นะฮะ
กันแล้ว อีกหน่อยเด็กมัน
นี่ฮะ clock ที
เล็กๆ วิ่งไปวิ่งมาแถวบ้านนั้นไปไปมามา
วี sound นะครับ ก็คือตั้งเป็นนาฬิกาปลุกได้นะครับ
ยามฝนตกแดดออก
เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม ให้นะครับ เอ เอ็ม เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
ตอนนี้แต่ละ
เป็นคลื่นบ้านเราหมดเลยนะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะเอฟ
ก็คือโรคเกสร
เอ็ม
กลิ่นดอกไม้เกสรอันเป็นพิษ
อันนี้ เอ เอ็มต่อไป เอฟเอ็ม นะครับ เลื่อนมาอันที่สองนะครับ เอ เอฟ เอ็ม นะครับ นับจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์เป็น เก้าสิบสาม จนถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็น หนึ่ง ขีดสาม Channel นะครับ
ต้นไม้ ธนพัฒน์นี่
เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
ผู้ออกมาแล้วชื่อนั้นชื่อนี้
อ่าเดี๋ยวทดสอบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทปนะกด play บน record นะครับ
ขอฝากผีสางเทวดาให้ช่วยกันดูแลช่วยกันรักช่วยกันเลี้ยง มีความดีอะไรจะเกิดขึ้นใน ภายหน้า
auto stop นะครับ ตัวนี้นะครับ
เมื่อท่านรักท่านเลี้ยงแล้วความดีบุญกุศลนั้นก็จะถึงท่าน
ตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะพกพาสะดวกนะครับ หูฟังเสียงปกตินะครับ
นี่ก็ฝากไว้กับผี ผีมันต้องฝากไว้ด้วยนะฮะ
อ่า
แต่ว่าฝากผีนี่ไม่เคยเห็นแต่ฝากคนเนี่ยเราเห็น
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังเลื่อนฟังเทปเลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ
นี่คือประการหนึ่ง
ก็ขวาเทปเต็มระบบนะ ซ้ายขวาเต็มระบบสายพานใหม่นะครับ
จะเกิดขึ้นในภายหน้าเมื่อท่านรักท่านเลี้ยงแล้วความดีบุญกุศลนั้นก็จะถึงท่าน
นะ volume ก็คือบานสไลด์ตรงนี้นะครับ volume ที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
นี่ก็ฝากไว้กับผี
เสียงชัดเจนนะครับ
ผีมันก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะ แต่ว่าฝากผีนี่
กอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ ได้หมดนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ เทปสายพานใหม่นะ เต็มระบบเลย ซ้ายขวาเต็มระบบ ตัวนี้ตัวเล็กแต่เสียงดีเสียงใสมากนะครับ มีสายไฟแถมให้เรียบร้อย สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ หูหิ้วสภาพดี เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ ตัวจริงเงาวับเลยนะฮะ อันนี้มันโดนแสงไฟนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ